พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี โดยได้กล่าวถึงเรื่องสำคัญวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหม หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี ระบุว่ากระทรวงกลาโหมอยู่คู่บ้านคู่เมืองมานานด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้ก่อตั้งเอาไว้พวกเราเป็นลูกเป็นหลานก็ต้องช่วยกันธำรงรักษาเอาไว้ด้วยความเข้มแข็งด้วยกิตติศัพท์เกียรติยศของเหล่าทัพที่ต้องธำรงไว้พวกเราต้องรักบ้านรักเมืองให้มากขึ้นเพราะเป็นก่อเกิดความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองถ้าบ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อยมีปัญหามากๆมันจะทำให้โอกาสของเราหายไปทันทีในมุมมองต่างประเทศด้วยวันนี้อยากจะฝากไว้เป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกอันชาติใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลพาชาติย่อยยับและอับจนประชาชนจะอยู่สุขได้อย่างไรไปคิดดูฝากประชาชนช่วยคิดด้วยก็แล้วกันเพื่อเราจะได้ก้าวสู่เวทีโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรีโดยขอให้ทุกคนติดตามความมั่นคงของทุกประเทศด้วยโดยเฉพาะประเทศรอบบ้านของเราถ้าบ้านเมืองของเราสงบเรียบร้อยเราก็จะสามารถใช้ศักยภาพของเราทำอย่างเต็มที่ในหลายๆวิธีด้วยกันทางด้านความมั่นคงสังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาพสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับประชาชนมากที่สุดขอให้นำพาบ้านเมืองไปด้วยความปลอดภัยสันติสุขอย่าให้เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายทั้งในช่วงนี้และช่วงต่อไปขอบคุณนะจ๊ะ